ไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมเขาถึงตาบอดแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นอย่างนี้ พอคนนี้ออกมาคนที่สองออกมาก็เป็นเหมือนกัน ก็ว่า เราสร้างกรรมสร้างเวรมาแต่ชาติไหนถึงเขาจะมาเป็นแบบนี้แต่คนเล็กไม่เป็น
ชะตากรรมที่แสนเศร้าของมณีรัตน์ที่ต้องเลี้ยงลูกพิการถึง2คน ลูกสาวคนโตอายุ 25 ปี ลูกชายคนรองอายุ 22 ปี ทั้งสองพิการมาตั้งแต่เกิด ตาบอดทั้งสองข้าง แขนขาอ่อนแรง ไม่สามารถดูแลตัวเองได้ จึงเป็นภาระหนักให้แม่คอยดูแลตลอดเวลา มีแต่ลูกชายคนเล็กที่ออกจากโรงเรียนเพื่อมารับจ้างก่อสร้างช่วยเหลือครอบครัว
ทางเราก็ได้สำรวจข้อมูลนะคะของผู้ยากไร้ด้อยโอกาสในเขตเทศบาลเมืองหนองคายนะคะเราก็มารับทราบว่าเดือดร้อนนะคะบ้านก็ทรุดโทรม ตามสภาพนะคะเก่ามากนะคะแล้วก็ต้องเลี้ยงดูนะคะลูก2คนที่พิการนะคะทั้งตาบอดแล้วก็พิการซ้อนนะคะทั้งสองคนแล้วตัวของพี่มณีรัตน์เองก็ไม่มีรายได้ที่จะจุนเจือเพราะว่าต้องเลี้ยงดูลูกทั้งสองคนก็คือไม่สามารถไปประกอบอาชีพที่ไหนได้นะคะ
วันนี้ผู้เป็นพ่อมาป่วยเป็นโรคนิ่วในกระเพาะปัสสาวะ ไม่สามารถไปทำงานได้เหมือนก่อน อาศัยเพียงเบี้ยผู้พิการของลูกทั้งสองคนมาประทังชีวิตให้รอดไปในแต่ละวัน
ในนามของเทศบาลเมืองหนองคายนะคะเราก็ พิจารณาแล้วนะคะว่าครอบครัวนี้คือเดือดร้อนจริงๆนะคะเป็นผู้ยากไร้แล้วก็ด้อยโอกาสจริงๆรวมทั้งเป็นครอบครัวที่ยากจนด้วยนะคะดังนั้นก็ขอเชิญชวนนะคะท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะช่วยบริจาคนะคะช่วยเหลือครอบครัวของพี่มณีรัตน์อินทิราชแล้วก็ลูกๆทั้งสองคนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ทั้งชีวิตความเป็นอยู่ที่ขัดสน ต้องอดมื้อกินมื้อ ไหนบ้านที่อยู่อาศัยก็เก่าผุพังมาก แทบจะกันแดดกันฝนไม่ได้แล้ว จึงวอนขอความช่วยเหลือจากผู้ใจบุญ ช่วยคลายความทุกข์ยากให้ครอบครัวนี้ได้เบาบางลงบ้าง บริษัทเทพผดุงพรมะพร้าวจำกัด ขอมอบทุนยังชีพเป็นจำนวนเงิน 10,000 บาท พร้อมด้วยคณะผู้บริหารร่วมบริจาค 7,000 บาท และผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาค 1,000 บาท เพื่อเป็นทุนยังชีพให้กับครอบครัวมณีรัตน์ต่อไป